เปิดโผครม.นิดสองทักษิณคิดเศรษฐาธรรม หลังจบอาหารเที่ยงที่ภูเก็ตเลขาขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์และแกนนำรวมไทยสร้างชาติบางคนได้รับคำตอบจากเศรษฐาก็อมยิ้มสิ้นสุดการวิ่งเต้นโดยมีมือของลุงคนเดิมเอื้อมมาประสานรอยร้าวเบ็ดเสร็จแล้วคุณพีรพันธ์รั้งรองนายกและนั่งพลังงานเหมือนเดิมเลขาขิงเอกนัฏขึ้นไปว่าการอุตสาหกรรมอนุชานาคาสายเหนียวเกาะรัฐมนตรีช่วยเกษตรได้แน่นคืนช่วยคลังให้เพื่อไทยเพื่อส่งพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์หรือบิ๊กเล็กไปช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมคุมนายกเศรษฐาที่ทิ้งว่าการคลังมานั่งว่าการกลาโหมด้วยทักษิณหมายมั่นปั้นมือจะคุมทหารให้ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดขณะที่ภูมิใจไทยไม่ยอมเฉือนเนื้อให้ประชาธิปัตย์เพื่อไทยส่งเผ่าภูมิช่วยจุลพันธ์ดันดิจิตอลวอลเล็ตให้พิชัยชุนหวชิระว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเจ้าตัวได้เปรยกับคนใกล้ชิดว่างานดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั้นเป็นงานร้อนแต่ดันได้สบายมืออย่างไรก็ตามเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ยังเปี่ยมบารมีนั่งนิ่งๆที่วัฒนธรรมไม่สลับกับสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลที่ยังคงกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาต่อไปด้านหมอชลน่านกับสุทินคอตกเก็บกระเป๋าไปเฝ้าสภา